สวัสดีครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็พากันอันมาสืบต่อปลูกต้นไม้เนาะที่เฮาปลูกยังบ่แล้วเมื่อวาน มื้อนี้ก็พากันมาเฮ็ดต่ออีก บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีแฮงเลยนะบรรยากาศ อันมื้อนี้ช่วงเช้าเฮาก็สิพากันถอนหญ้าเนาะ ถอนหญ้าถอนวัชพืชตัวเก่ามันออกต้นไม้ตัวเก่าออก แล้วก็ ช่วงบ่ายก็สิพากันมาปลูกเนาะอันนี้ก็จะเอาไปถิ่มเนาะ นี่จะเอาไปถิ่มแล้วก็ตัดแต่ง ตัดแต่งต้นต้นไทรนำ ต้นไห้ให้ ตัดให้ให้มันสวยงามลูกบ้านเนี่ยมากก็สิได้เห็น วิวงามๆแบบโล่งๆแบบนี้นะ บ่ต้องย่านงอกงู ปลอดภัยเลย จัดไป
มาลินมานอนอยู่
นี่แหละรถกระบะใช้เนาะยืมรถลูกบ้านนี่แหละ ได้อยู่ติผู้ดีเลยเด้นี่เนาะ คันใดคันนี่ แต่งป้ายมานำเด้อป้ายมันทางหน้าหั่นให้มันงามๆเห็นบ่ ผู้ผมไปทางหน้าเลยเออแต่งมันขึ้นสูงๆแน่เดี๋ยวทางหน้าหั่น เออนี่ แต่งไว้โลด
เจ้านี่โอ้ย
เฮ็ดให้งามๆพึกไว้เพื่อเมื่อเล่าก็สิได้เป็นเฒ่าแก่คน นี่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  เอาออกโลด เมื่อเล่าบางเทื่อว่าอนาคตบ่แน่นอนได้ ได้เป็นเฒ่าแก่สิได้ ถ้าได้เป็นเฒ่าแก่คนก็อย่าลืมเฒ่าแก่อยู่ประเทศไทยเด้อเด้อ โทรมาถามไทยเรา ว่าเป็นจะได้เฒ่าแก่สบายดีบ่ได้ข้อมูลจากเรา ได้ความรู้จากเราเด้ว่าการเฮ็ดสวน เพื่อเฮาสิเป็นเฒ่าแก่ได้เฮาต้องอย่า เฮาก็ต้อง อันไหนได้
โอ้ดูดีขึ้นทันที
แห่เอาคืนอีกนี่หั่นนี่นี่ ต้องอย่าลืมอันนั้นผู้ที่ คอยบอกคอยสอนเฮาผู้ที่ให้ผลงานเฮา ผู้ที่สืบทอด ถ้าบ่มีเฒ่าแก่เจ้าก็สิบ่ได้เป็นนั่นเฒ่าแก่อยู่ลาวเด้อเด้อ อนาคตนี่บ่แน่นอนเด้ ถูกหวยแม้จักตื้อหนึ่งนี่เจ้าได้เปิดแล้วบริษัทอยู่ลาว รับจัดตกแต่งสวนอย่าไปอยากนั้นรัฐบาลยังอยากจ้างเจ้าอีก ตามถนนหนทางเขาจะบ่ให้แล้วแบบพนักงานมาเฮ็ดยามมันสุก เขาก็สิจ้างจะมาเป็นประจำเลย มันเป็นนั่นเด้อ สิสิบอกให้บ่ต้องตัดปล่อยมันครึ่งโอ้ไปตัดให้เลย เอาแต่ใบมันนี่ให้งามๆนี่ให้มันสูงขึ้นนี่
มันงามนั่นตัวนี้แล้วไปตัดถิ่น
เฮ็ดงามๆหลุดตกแต่งไว้ สร้างไว้ผลงานสร้างไว้หลายๆคอยยังว่าสร้างไว้หลายแล้วเจ็ดแปดปีพุ่นได้เด้อ อันนี้ลงเติมแล้วเนาะเพิ่นตัด เขาใส่มันก็สิย้อนนะพ่อแม่พี่น้องถ้าเฮาบ่ตัดนี่ มันก็สิบ่งามนะเฮาแนมมาก็แบบมันบ่โล่งตัวต้นไม้เนาะ มันบ่เห็นฮอดต้น อันนี้ก็เวลาลูกบ้านมาเล่นก็สิปลอดภัยหายห่วงบ่ย้านงอกบ่ย้านงู แนมมาก็โล่งดีเห็นแต่ต้น เวลาย่างก็กิ่งไม้ก็สิบ่ถูก ศีรษะ โอ้ป้าเป้าพูน เจ้าพ่อจะจังตกแล้วมื้อนั้น อืมเจ้าพ่อจะจังตก อันนี้เฮาก็ลือออกเดี๋ยวก็จะเอาทุงมาใส่เนาะ ซุงมาใส่แล้วก็จะเอาไปถิ่มแล้วรถเข็นของเรา ใส่ไปถิ่มอันนี้ต้นต้นที่มัน เป็นเองเนาะมันแตกขึ้นมาเองนี่เฮาก็สิปล่อยไว้ ที่เหลือที่เฮาก็จะเอามาเสริมเองมาปลูกเอง อย่างน้อยนึงเนาะปลูกเองก็บ่ค่อยหลายจุดนั้นจุดนี้ แล้วก็สิประมาณจุดนี้แหละจุดนี้แหละลายอีหลีเนาะ ละเวิกนี่เลยเต็มเลย ปลูกช่วงนี้ก็ดีแน่ฝนตกมาตลอดเฮาก็บ่ค่อยได้รดน้ำ อืม ถ้าปลูกหน้าแล้งนี่คือสิบ่ไหวดอกเนาะเฮาต้องรดน้ำตลอดปลูกใหม่ๆอย่างน้อย ต้องรดทุกวัน
โอ้ดอกไผ่ตัวนี้บ่เห็นหุ่งเลย
ดอกไผ่นี่ตั้งตัดเด้อ เอามันได้มาตัดได้บ่
อ๋อมันสิสว่างโพ
บ่ได้ได้ตัดได้ เดี๋ยวมันตัดเลยได้กระเทิน
ไฟบ่
อันนี้มันติดหลอดไฟเนาะเดี๋ยวเราก็จะเอาเลื่อยมาตัด ต้องตัดออกเลยแหละ
เข้าบ่ให้ตัด
ตัดตัด เราบอกอยู่มันนั้นมีอยู่ตัวนี้ เรามาเบิ่งว่าหลอดไฟมันติดเราให้ตัดนำ เวลาลูกบาดมาเล่นกลางคืนบ่เห็นหุง มันติดกับอันนี้ ต้นไม้เนาะ นี่ นี่แหละมื้อนี้อากาศก็ดีกับพอเฮ็ดอยู่งานนี่ ไปเรื่อยๆอืมสวยงามอลังการเลยเนาะ เออ งามอันนี้เขาทาอยู่ นี่ถ้ามาแต่งตัวนี้ออกนี่จบเลยสวยงามเลย ตัวนี้ต้องตัดแล้วเนาะ ตัดแค่แค่นี้แหละให้ระวังหลอกไฟซื่อๆ เดี๋ยวเลื่อยมามาใช้เอาก็ได้ตัวนี้ แล้วก็จุดนี้นำเนาะหลอดไฟ เดี๋ยวเราก็สิไล่ตัดโอ้มันเบิดนี่นี่ จุดนี้ด้วยหลอดไฟเดี๋ยวเราก็สิพากันตัด ตัดออก อากาศช่วง เก้าโมง ค่อนข้างดีอยู่ดีแห้งเลย ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็ทั้งคืนเนาะตั้งแต่บ่ายสามเมื่อวาน มาจนฮอดเมื่อคืนนี่ตอนเช้ามามื้อนี้อีกยังตกลงมีดปล่อยๆอยู่ โอ้มันเก่งเว้ย เก่ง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  บ่มีไผเก่งส่ำเจ้าดอก นี่เห็นไหมพ่อแม่พี่น้อง พอตัดแล้วเนาะโล่งเลย เอาโต๊ะเด้มาตั้งเอาตังเด้มาตั้งนั่งลินเย็นๆยามนี่ อากาศร้อนๆเนาะช่วงประมาณบ่ายๆ เดี๋ยวมาเบิ่ง พ่อใหญ่เพิ่น นี่เห็นไหมพ่อแม่พี่น้อง พอตัดแล้วเนาะแนมมาก็โล่งเลยเนาะ ก็เป็นตาอยู่อยู่เด้ เป็นตาอยู่อยู่ อันที่เหลือต้นไม้นี่ทั้งเทิงเดี๋ยวเขาก็สิ วางงบออกมาเนาะเดี๋ยวเขาก็สิจ้างตัดอีกรอบหนึ่ง แต่อันนี้เขาก็ตกแต่งไปก่อนซุ่มนี่บ่มีเวียกแน่นะ พอดีว่าได้มาพากันหรือสิปลูกต้นไม้อยู่ในนี้แหละ ต้องเคลียร์ให้สวยๆงามๆ เพื่อผลงาน สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนนะพ่อแม่พี่น้อง ได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อนี่เนาะ หน้าตาก็พอใช้ได้อยู่พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ด โล่งดี